สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ ก็เป็นสูตรที่น่าตามนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่สี่เดือนหกนะคะจนถึงวันที่สามสิบเดือนหกค่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรของน้องฟ้าก็คือดูหลักหมื่นนะคะ แล้วก็หลักแสนค่ะ นำมาบวกกันเลยค่ะ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะคะสามบวกสองค่ะเป็นห้า แล้วก็จะให้เด่นห้าเลยนะคะ แล้วก็ เด่นอีกหนึ่งตัวก็คือสี่ค่ะ ลดลงมาหนึ่งแต้มนะคะ เป็นห้ากับสี่ค่ะ งวดนี้ค่ะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดก็เด่นเจ็ดแล้วก็หกค่ะ ลดลงมาหนึ่งแต้มเจ็ด หก สามนะคะ บวกแปดเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ ก็เป็นหนึ่งกับศูนย์นะคะ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ ก็เป็นหนึ่งกับศูนย์ค่ะ ห้าบวกศูนย์เป็นห้าเด่นห้ากับสี่ค่ะ หกบวกแปดเป็นสี่ค่ะ ก็เด่นสี่กับสาม ศูนย์บวกห้าได้ห้าเด่นห้ากับสี่ค่ะ สามบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะ ก็เจ็ดกับหกนะคะ สองบวกสองเป็นสี่ค่ะ เด่นสี่ สาม หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดค่ะ เด่นเจ็ด หก หกบวกสี่ค่ะ เป็นสิบใช้ศูนย์ก็เป็นศูนย์กับเก้านะคะ เมื่อได้ตัวเด็ดครบแล้วค่ะ มาดูสูตรเจาะนะคะ สูตรเจาะก็ง่ายค่ะ นำหลักหมื่นนะคะ กับหลักหน่วยมาลบกันค่ะ หลักหมื่นนะคะคือสอง ลบหลักหน่วยคือหกค่ะ ก็เป็นสี่นะคะ เราก็จะเพิ่มขึ้นไปค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ นี่คือตัวเจาะนะคะ เราก็นำตัวเด่นนะคะ มาเจาะตามนี้ค่ะ ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ค่ะ แล้วก็ สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ค่ะ ก็กดสองตัวบนล่างกดกลับด้วยนะคะ ตัวไหนซ้ำกันก็ตัดออกได้เลยค่ะ เช่น ห้า สี่ กับ สี่ ห้า นะคะ ซ้ำกันก็ตัดออกได้เลยค่ะ วันที่หกนะคะ ออก หก สี่ สี่ หก ค่ะ ก็คือเป็นเด่นสี่นะคะ เข้าบนล่าง ส่วนเจาะเจาะกับเลขหกค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สี่ หก หก สี่ ค่ะ ก็เข้าบนล่างนะคะ หก สี่ แล้วก็ สี่ หก ค่ะ บนล่างนะคะ รอบนี้เจ็ดลบหกค่ะ เหลือหนึ่ง ก็เริ่มที่หนึ่งค่ะ นับเพิ่มไป สอง สาม สี่ ห้า นะคะ วันที่เก้าค่ะ ออก หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เป็นเจ็ดนะคะ เข้าบนล่างค่ะ ส่วนเจาะเป็นเจ็ดเจาะกับหนึ่งและเจ็ดเจาะกับสามค่ะ งวดนี้ก็เข้าบนล่างนะคะ หนึ่ง เจ็ด และ สาม เจ็ด ค่ะ บนล่าง แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้นะคะออกสองศูนย์ค่ะ เป็นเด่นศูนย์เข้าค่ะ เจาะกับสองนะคะ สองศูนย์เข้าเลขล่างค่ะ เจ็ดลบสามเหลือสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ งวดนี้ออกหนึ่งหกสามศูนย์ค่ะ เด่นหนึ่งเข้า เด่นศูนย์เข้าค่ะ แต่ว่าเจาะนะคะเป็นหนึ่งนะคะ เจาะกับหกค่ะ หนึ่งหกเข้าเลขล่างค่ะ ศูนย์ลบศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกสี่สามค่ะ เด่นสี่เข้าค่ะ เจาะกับเลขสามนะคะ สี่สามเลขบนนะคะ แปดลบสามเหลือห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ งวดนี้ค่ะ ออกสี่แปดนะคะ เด่นสี่เข้าค่ะ เจาะกับแปดนะคะ สี่แปดเลขล่างค่ะ ห้าลบสองเหลือสามค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ งวดนี้ออกห้าหกค่ะ เด่นห้าเข้าค่ะ เจาะกับหกนะคะ ห้าหกเลขบนค่ะ สี่ลบหกค่ะ เหลือสองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ออกสองหกค่ะ เลขบนค่ะ เด่นหกเข้าค่ะ เจาะกับสองนะคะ สองหกเลขบนค่ะ สองลบหกเหลือสี่ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ งวดนี้นะคะ ออกสามสองค่ะ เป็นเด่นสามเข้านะคะ แต่ว่าเจาะไม่มีเลขสองค่ะ ก็จะเป็นตัวเจาะหลุดนะคะ เป็นเข้าแต่เลขสามตัวเด่นเข้านะคะ รอบนี้ค่ะ หกลบแปดค่ะ เหลือสอง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ งวดนี้นะคะ ออกสี่ เจ็ด แปด เจ็ด ก็คือเจ็ดนะคะ เข้าบนล่าง ส่วนเจาะนะคะ เป็นเจ็ด เจาะกับสี่ค่ะ สี่ เจ็ด เลขล่างค่ะ มาดูงวดนี้กันนะคะ สี่ลบเจ็ดค่ะ เหลือสามค่ะ ก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะ วันที่สามสิบค่ะ ให้เด่นศูนย์กับเก้า ส่วนเจาะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดค่ะ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็เก้า เจ็ดนะคะ สำหรับสูตรนี้ค่ะ ก็เป็นสูตรที่เข้าดีและน่าตามนะคะ เข้ามาหลายงวดเลยค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็จะมีแนวทางต่างๆนะคะ ลงให้ในกลุ่มค่ะ เป็นยี่กีแล้วก็หวยทั่วไปทุกหวยนะคะ สามารถทักเข้ามาแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ น้องฟ้าก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ